ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้มีการลงพื้นที่จังหวัดยะลาขับเคลื่อนงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ ที่โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถฟาร์มทานโตจังหวัดยะลาพันเอกณัฐพลชัยสุภารองผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพร้อมคณะได้เดินทางปฏิบัติงานในพื้นที่พร้อมพบปะสมาชิกได้มีการติดตามความคืบหน้าการบริหารรวมทั้งเยี่ยมชมกิจการอาทิแปลงเกษตรพืชผักในร่มการเลี้ยงไก่ไข่กิจการห้องเย็นศาลาทรงงานและโครงการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์หรือระบบโซลาร์เซลล์ต่อมาได้เข้ากราบนมัสการพระคำหมายฐานิสโรเจ้าอาวาสวัดขำบันนังกะแจ๊ะพร้อมทั้งถวายเครื่องไทยธรรมจากนั้นนะคะได้เข้าร่วมประชุมเพื่อที่จะหารือและเตรียมความพร้อมในพิธีถวายพระกฐินพระราชทานค่ะ
นอกจากนี้ครับทางคณะรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้พบปะกับสมาชิกอาสารักษาหมู่บ้าน ติดตามการปฏิบัติงานสอบถามปัญหา ข้อขัดข้องข้อเสนอแนะ พร้อมให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานที่ศาลาการประเรียนวัดเขาบันนังกระแจะ พร้อมทั้งได้เดินทางไปพบปะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ และมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้สูงอายุในพื้นที่ สอบถามถึงความเป็นอยู่ โดยมีเจ้าหน้าที่เสนารักษ์ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แนะนำการปฏิบัติตัวต่อการเจ็บป่วย และการดูแลผู้สูงอายุให้กับญาติของผู้สูงอายุ ให้สามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง